หลายคนดูว่า เป็นยังไงบ้าง การคาดเดาการอะไรประมาณนี้ มีความ รู้ก่อนที่มันจะรู้นี่ <coughs> มันก็เลยไม่ตื่นเต้น นะ บางทีถ้าแปลกๆไปหน่อยอย่าง เช่นมีพระฝรั่งมาพูดเนี่ย มันจะมีอีกแบบหนึ่ง ความ ที่มีกิตติศัพท์เล่าลือ ชื่อเสียงเนี่ย อาจจะทำให้เกิดความตั้งอกตั้งใจมากขึ้น แต่คำว่าการฟังธรรมเนี่ย หมายถึงการ ฟังใจตัวเอง ที่เราเรียกว่าธรรมารมณ์เนี่ย ทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่มีธรรมารมณ์ก็ไม่รู้จะฟังอะไร ใจมันไม่แสดงธรรมให้ฟัง การเห็นธรรมารมณ์อย่างเนี้ยถ้าไม่มีอารมณ์ ก็ไม่รู้จะดูอะไร เพราะ ธรรมารมณ์มันไม่แสดงตัวให้เราเห็น เมื่อก็เลยกลายเป็นว่าบางที เรา ปฏิบัติธรรมมานาน จนถึงทั้งว่าเราติดการได้ยินได้ฟังการอะไรมากมาย เราก็เลยไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นใจตัวเอง ที่มันเป็นธรรมหรือธรรมารมณ์เกิดกับใจเนี่ยเราไม่รู้จัก เรารู้แต่ว่า ฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจมันเป็นเรื่องของหูไปซะ แต่ว่ามันไม่ได้สัมผัสธรรม ฟังมากแล้วก็ตีความเอาเนี่ยจะยาก เหมือนโยม ที่เพิ่งกลับไปเมื่อวาน บอกว่า หลวงตาหนูเรียนจบแล้วธรรมะนะ เรียนจบแล้ว รู้หมดแล้ว ลากลับบ้านละ บางทีฟังเยอะๆแล้วบางที อืม อาจจะมีความเข้าใจซาบซึ้งอะไรขึ้นมาบ้างแต่เล็กน้อย มันปรากฏเกิดขึ้นอาจจะมีสภาวะอะไร ทำให้มีความสุข บางทีเราก็หลง นะหลงความสุขบางทีก็หลงความรู้อย่างนี้ พอหลงความรู้เราก็ว่าเราพ้นทุกข์แล้ว บางช่วงก็มี ความหลงว่าความสุขคือความพ้นทุกข์พวกนี้ ก็เลยบอกว่า ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกความเข้าใจก็เข้าใจไปได้นะ แต่อย่าไปเที่ยวอวดอ้างบอกใครเขา นะเราคิดอยากกลับบ้านเราก็เอาไปพิสูจน์ก่อน ไปสูจน์ว่ามันแก้ทุกข์ได้จริงไหม ที่บอกว่าเรา หมดทุกข์แล้วเราพ้นทุกข์แล้วอย่างเนี้ย เอาไปลองดูว่ามาพ้นทุกข์ไหม ทีนี้การพ้นทุกข์มันอาจจะยัง ปรากฏ ไม่ชัดเจน กับตัวเราเอง เลยไปให้มันดูก่อนว่ามันทุกข์มันหายไหม แต่ถ้าคนฉลาดมองออก ฟังเทศฟังธรรมบ้างอะไรบ้างก็พอรู้นะแต่ฟังแล้วเพื่อยึดเอามีเอาเป็นเนี่ย และยึดเอาความรู้เนี่ย อันนี้จะเป็นอันตราย ถ้าฟังเอาพอเถียงเป็น พอคุยเก่ง ใครพูดอะไรก็เหมือนรู้เรื่องอะไรแบบนี้ มัน <laughs> แล้วการฟังธรรมก็ไม่ใช่มา พูด แก้อัตตาใคร การฟังธรรมก็ไม่ได้ว่าจะมาพูดเพื่อเอาชนะ คนฟังคนเป็นอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกันนะ มาพูดเพื่อให้คนนั้น รู้เรื่องคนนี้ทิฏฐิคลายคนนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ได้มีจุดประสงค์ เป็นแบบนั้นนะ ในขณะเดียวกันคนฟังก็เหมือนกันนะถ้าหากว่ามี อารมณ์ธรรมะอยู่ในใจ แล้วเราไม่หลงอารมณ์ เราก็จะเห็นธรรม เห็นธรรมารมณ์ นะในระดับต่างๆ ธรรมอารมณ์ที่มันปรุงธรรมอารมณ์ที่มันไม่ปรุงจะดูออก ไม่แต่เสียงเสียงพระธรรมเสียงธรรมเสียงเทศเสียงอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเสียงที่เราได้ยินมาจากจิตของเราเองเนี่ย มันจะเป็นเสียงที่เราไม่ ไม่คุ้นเคยเหมือนเราคิดได้นะ ถ้าสติมันบอกก็เป็นอีกแบบนึงนะ สติมันบอกนะคือเสียงของธรรมะ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรออ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ย อันนี้มันจะ ดีกว่า เสียงที่เราฟังจากคนโน้นคนนี้เนี่ย เหมือนกันกับปฏิบัติธรรมเวลาทำความเพียรไประยะหนึ่งก็จะมีความรู้สึกว่า มันไม่อยากฟังละ นะ อยากเจาะหาความจริงที่เกิดจากจิตตัวเอง มากกว่า นะ พอรู้แล้วว่าสุขทุกข์มันเกิดที่ใจ มันก็จะเฝ้ามองมาที่จิต เห็นธรรม ข้างใน รู้ธรรมจากข้างในเนี่ย คนไหน ปฏิบัติ ดูใจเป็นหรือจิตตานุปัสสนาเป็น คำตอบมันก็จะลึกลงลึกลงตามลำดับ ความสุขเมื่อก่อนอาจจะตื้นๆนะ หรือบางทีเราแก้ทุกข์ได้ เจริญสติไปแล้ว สติ มีมากขึ้นความเข้าใจเกิด ดีกว่าเดิม สติมันก็ป้องกัน เมื่อเราเป็นทุกข์พอให้เป็นทุกข์เออความสุขก็เกิดเนี่ย ความสุขเกิด ทำไงเราจึงจะไม่หลงความสุข ความสุขไม่ใช่ความพ้นทุกข์นะ มันมีวิตกวิจารมีปีติมีสุขอย่างนี้ ไม่หลงความสุขว่าเป็นความพ้นทุกข์ ออกจากความโกรธความเกลียดความปฏิฆะหงุดหงิดเป็นเนี่ย ก็มันไม่มีเนาะในใจ ก็อย่าพึ่งว่าเป็นความพ้นทุกข์ มันอาจจะพ้นเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ดีกว่าเราไม่พ้นนะ แต่บางทีหลุด แต่ไม่พ้นก็มีนะ นะพ้นแต่มันไม่หลุดก็มีเนี่ย บางทีมันหลุดพ้นแต่มันติดอารมณ์ติดตัวธรรมารมณ์เนี่ย <coughs> เป็นความซาบซึ้งความ เอิบอิ่มใจความอะไรประมาณเนี้ย นั้นอาศัยการ <coughs> เฝ้าดูอย่างน้อยๆก็ให้ ความเข้าใจเราเนี่ยมันชะล้างจิต เจริญสติเพื่อชะล้างจางเอง เหมือนกับ ฝนหาใหญ่ ที่มันชำระล้าง ฝุ่นละอองอย่างเนี้ย มันกำลังแย่ๆอยู่เกี่ยวกับบรรยากาศเว้ย แล้วฝนตกมาก็ทำให้ค่า พี เอ็ม มัน ลดลง ให้ใจสะดวกนะ กรุงเทพเขาบอกว่า ช่วงถ้ามันคันนั่นนะ คันตามเนื้อตามตัวเนี่ย <coughs> แต่ฝนมามันสะอาด นะ บางทีเราอาจจะได้น้ำ แบบตัก ขันเอาอะ ตักขันมาล้าง ทีละน้อยใส่ขันใส่กระบวยใส่อะไรประมาณนั้น <coughs> บางคนได้ธรรมะแบบ ฝนตกมาเป็นห่าเลย ปรับพฤติกรรมปรับกายปรับใจปรับ ทั้งหมดนะมีน้ำเหลือกินเหลือใช้อย่างเนี้ย แต่บางคนจะอาจจะได้น้ำกินเฉพาะกิจ ก็คืออ้าว หิวมาก็มีน้ำดื่มเนี่ย ร้อนมาก็พอมีน้ำอาบน้ำใช้ แต่ให้มีน้ำแบบ มหึมามีปัญญามหาศาล ยังกับฝนหาใหญ่อันนี้จะยาก บางคนอาจจะตื่นเต้นนะ เวลาธรรมะปรากฏเกิดขึ้นอาจจะมีอารมณ์ หวือหวาหลายแบบ ทำให้ตื่นเต้นนะ เหมือนฝนจะตกนี่แหละ มันก็ปรับบรรยากาศแบบอาจจะไม่มีฝนด้วย ฟ้าแลบฟ้าร้องมีลมมีอะไรเยอะแยะ บางทีบางคนไปหลงเอาฟ้าแลบฟ้าร้อง หลงเอาลมว่าได้น้ำได้ฝนเนี่ย ทำให้มันผิดเพี้ยนไป ฝนยังไม่ตกเลยนะ แค่บรรยากาศครึ้มๆก็บอกว่าเอ้า นะ จบปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่นะ นั้นมาหา ตัวเองก็หาให้เห็นหาให้เจอ ว่าตัวเองมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง จนมันรู้จักสภาวะธรรมปรากฏจริงๆ เมื่อวานวันนี้เนี่ย ฝนตก ทั่วไป บางทีมีทั้งฝนทั้งลม สมัยหนึ่งสมัยพุทธกาล คนเมืองโกสัมพีเนี่ยมันเป็น โรคอหิวา เกือบจะหมดเมือง พระสงฆ์ก็มีการ ทำพิธีขอฝนสวดขอฝน และฝนก็ตกมาหาใหญ่ การชำระล้าง นะ ก็คงมีการ รู้ว่ามันติดมาทางไหนฮะ ก็เกิดมีการชำระล้างมีการทำความสะอาด มีการกำจัดของเสียอะไรอย่างนี้ ก็เรียกว่าฝนตกมาหาใหญ่ก็ทำให้มัน บ้านเมืองมันสะอาดขึ้นโรคภัยก็จืดจางไปอย่างนี้ แต่ก่อนเขาเรียกเป็นผีหานะผีหา ถ้ามาลงมาแล้วคนตายเยอะ โรค อหิวาโรคมาลาเรียเนี่ย แก้ไขไม่ได้ต้องอพยพหนี จากท้องถิ่นนั้นไปอยู่ท้องถิ่นนี้อย่างนี้แต่ก่อน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะความจริงเป็นยังไง แต่รู้แต่ว่าเออถ้า มีน้ำ ฝนตกลงมาก็ทำให้บ้านเมืองสะอาด ถ้าฝนตกลงมาในใจ นะสภาพธรรมปรากฏเขาเรียกว่า ฝนโบกขรพัด ชื่อมันเพราะนะ ฝนโบกขรพัด หมายถึง อารมณ์ธรรมะที่มันปรากฏกับจิตเราอะ ฝนชนิดนี้เขามีสีแดงฝน เป็นเม็ดสีแดงที่หล่นลงมา อาจจะเป็นสภาพธรรมที่มันเห็นชัดไม่เหมือนก่อน อย่างความสุขอย่างไรเนี่ยมันปรากฏในจิต ถ้าตกลงมาก็จะขังอยู่ในสระที่เรียกว่าสระอโนดาตเนี่ย สระประเภทอื่นน้ำนี่ก็ไม่ขังนะ ขังอยู่ในสระอโนดาตอย่างเดียว นั่นเวลาเราสร้างที่โน่นที่นี่ทำสระก็ตั้งชื่อว่าสระอโนดาตเนี่ย แต่ความจริงมันขังน้ำทิพย์ น้ำทิพย์น้ำธรรม มันจะสามารถเห็นได้ก็ต่อเมื่อ เมื่อเกิดเรามีตาทิพย์นั่นเอง มีตาทิพย์มีดวงตาเห็นธรรม ซึ่งก็แน่นอนว่า จิตเราต้อง สามารถเข้าไปอยู่ในดินแดน นะ ดินแดนสุขาวดีท่านเรียก มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ดินแดนสุขาวดีตรงที่มันหนึ่งไม่มีความง่วง นะสองไม่มีความคิดปรุงแต่ง ถ้าเราอยู่ใน ขอบเขตมารอยู่ในใต้อำนาจของมารอยู่ใน นะ อิทธิพลของมารรบกวน ได้อยู่ยังง่วงยังเหงายังเบื่อยัง คิดยังปรุงแต่งยังหลง ภพหลงชาติ ยิ่งถ้าเราหลงภพหลงชาติเราอยู่ ในภพในชาติที่จิต ที่มารมองเห็นง่าย มันจะไปไหนซะไอ้หาเนี่ยสักเล็กน้อย มันก็ไปทำงานอันนั้นเนี่ย นะเดี๋ยวมันก็ไปอยู่กับครอบกับครัวกับผัวกับเมีย อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยเนี่ย ก็คือเราก็ติดอยู่กับเรื่อง อะไรล่ะ เรื่องกิเลสตัณหาเรา คือมารก็สามารถควบคุมได้ง่าย เว้นไว้แต่เราอยู่ในบริเวณที่ มารไม่รบกวนได้ อยู่ในบริเวณที่มันไม่มีความง่วงความเหงาไม่มีความปรุงแต่งอย่างนี้ คือคนมีตาทิพย์จะเห็นว่า จิตมันควรจะอยู่ตรงไหน นะ เขาเรียกว่าสุญญตาวิหาร เป็นที่อยู่ แห่งความว่างเปล่า จาก อัตตาตัวตนจากความมีความเป็นอย่างนี้ <coughs> นั่นตามใดก็ตามที่เรายัง ยังไม่มีดวงตามีปัญญา แสวงหา สุญญตวิหารเจอ ยังไม่สามารถพบดินแดนสุขาวดี ที่มันอยู่แล้วมันไม่มีทุกข์อะไรเข้ามารบกวนได้ เราก็อย่าประมาท นะ พูดง่ายๆว่าตามใดก็ตามเรายังมีง่วงมีเหงามีคิดมีปรุงมีแต่งอยู่ มีอดีตอนาคตอยู่พยายามทำความเพียรเยอะๆนะ จงเห็นทุกอย่างเป็นของว่างเปล่าเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตาให้ได้ นะอนัตตาก็คือมันไม่มี อะไรที่จะมาตั้งในใจเรานะเมื่อนั้นเราจะปลอดภัย เดี๋ยวไปบิณฑบาตละโมทนา